จ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดนำพิมพ์จ้า นี่เห็ดเผิ้ง เอ้ย เห็ดเหลืองจ้า มื้อนี้หมานได้หลายจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำพิมพ์เนาะจ้า พิมพ์พ้อเห็ดกองบักใหญ่หนึ่งจ้า หลายเลยจ้า ถือว่าหมานจ้ามื้อนี้ เก็บเก็บจ้า ก็สิมีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย ดอกเขายังบ่ทันใหญ่ ดอกเขาก็ยังสิบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เอาคนอื่นก็มาเอาได้จ้ะ แต่ว่าพิมพ์มาไกลแล้ว พิมพ์ก็สิเก็บเอาจ้ะ เก็บเอา ฝนก็ตกชื้นแฉะจ้ะ ต้องเอาไปทำความสะอาดอย่างหนักเลยจ้ะ
I will take a photo of all kantareller.
เก็บ ฝรั่งเพิ่นชอบเอาไปผัดใส่เนยจ้ะพี่น้อง อันนี้ มันสิแซ่บจ้ะ มาจ้า ผู้ใดมักเก็บเห็ดมาเก็บนำพิมพ์จ้ะ พิมพ์ก็มักเก็บอยู่เห็ด แต่ว่าเก็บเฉพาะเห็ดที่เฮารู้จักและมั่นใจจ้ะ เห็ดที่บ่มั่นใจก็มีหลายอย่าง อยากลองกินเบิ่ง แต่ว่าก็ย้านจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาสมุดมา หนังสือมาเบิ่งคือเก่าจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง เก็บแล้วก็ได้หลายขนาดจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า